ครับวันนี้ผลงานที่จะมานำเสนอนะครับชื่อเล่นง่ายๆว่า Ross ก็จะเป็น Motion Assist Exosuit รุ่น Back Support ก็คือเป็นชุดพยุงหลังช่วยในการเสริมแรงให้กับคนที่ต้องยกของหนักหรือต้องดูแลผู้ป่วย ก็เป็นอุปกรณ์ที่ออกแบบมาสำหรับผู้ดูแลที่ต้องมีการอุ้มผู้ป่วยหรือต้องยกของหนักๆบ่อยๆนะครับให้ลดความเสี่ยงต่อการปวดหลังครับตัวอุปกรณ์เนี่ยก็จะทำหน้าที่เป็นหนึ่งในอวัยวะของร่างกายเลยกรณีที่ผู้สวมใส่ย่อตัวลงไปเนี่ยน้ำหนักจะเอาชนะตัวชุด ก็จะมีการสะสมพลังงานที่ตัวอุปกรณ์ตัวนี้ ในขั้นตอนที่มีการลุกขึ้นพลังงานที่สะสมเนี่ยก็จะช่วยดันร่างกายขึ้น โดยจะดันที่ตำแหน่งหน้าอกด้านหลังแล้วก็ต้นขา เรียกว่าลดภาระแรงกระทำของกล้ามเนื้อส่วนหลัง หรือกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างได้ ในงาน แน็ก นี้นะครับก็จะมีการนำเสนอตัวชุดต้นแบบ Ross ตัวนี้นะครับอยากจะขอเรียนเชิญทุกท่านนะครับที่มีความสนใจก็เข้ามาเยี่ยมชมเราได้ที่ห้องนิทรรศการครับ
พบกับการประชุมวิชาการประจำปี สวทช ครั้งที่ สิบแปด หรือ แน็ก สองพันยี่สิบสาม กลับมา onsite เต็มรูปแบบวันที่ ยี่สิบแปดถึงสามสิบเอ็ด มีนาคม รายละเอียดเพิ่มเติมที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เอ็น เอส ที ดี เอ ดอท โอ อาร์ ดอท ที เอช สแลช แน็ก